สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมทุกคนน่าจะเห็นแล้วแหละว่าช่วงนี้เนี่ยมันมี skin Alok มาใหม่นี่เป็น skin ของ skill Alok เป็นแบบว่าร่าง awake ทุกคนดู ถ้าเป็นร่างแรกเนี่ยจะไม่มีเป็ดออกมา แต่ถ้าเป็นร่างสองเนี่ยมันจะมีเป็ดออกมานะนี่คือแบบเดิมๆผมของร่างสองเห็นไหมคือตัวโน้ตเนี่ยจะถูกแทนที่ด้วยน้องเป็ดเนี่ยครับผมนี่วันนี้เราจะมาสุ่มกันคนดู แต่ว่าโอ้โหรางวัลใหญ่มันให้เลือกได้แค่อันเดียวหรอ คือทุกคนดู คือบังคับเกินนี่คือเสื้อล็อกมันก็สวยนะเนี่ยสวยนะเนี่ยเอาตรงเสื้อสวย แต่ว่าเลือกได้อย่างเลือกได้อย่างเดียว อะไรอะ จี เอ็ม อ่ะงั้นเลือกเป็ดละกันนะผม อันนี้ก็เลือกเป็นไอวอลละกันโอเค <laughs> โดนบังคับนะครับ ผมว่าเสื้อต้องเอามาขายทีหลังแน่เลย โอเคช่างมาละกันเขาดู ในเมื่อแบบว่า จี เอ็ม เก็บล็อกไว้เราก็หมุนแค่นี้ละกัน เอาเป็นว่าตอนนี้เรามีเพชรทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสามสิบ เพชรนะผมมาดูกันว่าเราจะหมดเท่าไหร่นะผมสำหรับ skin skill ของ Alok นะเขาดู ผมจะเอา ice wall ด้วยนะครับผม ก็น่าจะเหมาตู้แล้วผมสงสัย แต่ผมดูทรงน่าจะหมดไม่เกินพันเพชรไหม โอเคโอ้ ice wall ออกแล้วนะครับผม ทีนี้ชิ้นสุดท้ายสี่เก้าเก้าอ๋อตอนนี้เรามี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย ใช่ไหมเราเหลือมันหมดประมาณ หนึ่งพัน เพชรอะเออประมาณพันเพชรแบบนิดๆแต่คนดูประมาณพันเอ็ดพันสองนะผมก็เหมาตู้กันไปเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาสวมใส่ skin กันเลยดีกว่าท่านผู้ดูก็เข้ามาที่ห้องแต่งตัวแล้วก็มาที่ skin แล้วก็มาที่ตัว Alok แล้วก็ใส่เข้าไปเลยน้องเป็ด เพราะว่าตอนนี้เนี่ย Alok ผมเนี่ยอ่าเขาเรียกว่าไงดี มันเป็นร่างสองหรือเป็นร่าง awake แล้วนะเขาดูนะนี่ก็จะแบบว่าสามารถเต้นได้แล้ว patch นี้เนี่ย Alok เขาโดน buff มาด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยผมจะไปดัน rank ในการใช้ Alok ให้ทุกคนได้ดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะผมจะใช้วูฟล่าใช้ Alok ใช้อันนี้แล้วก็ใช้อันนี้นะครับผมมาดูไปเตรียมตัวรุยก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กับเราชมเกมด้วยนะครับไปดูเกมดีกว่า เอาท่านผู้ชมตอนนี้เราก็เข้ามาสู่ในเกมแล้วสำหรับการที่เราเนี่ยจะรีวิว
คือมังกรเลยอ่ะ
Alok เขาดูครับผมลงมาถึงก็แบบเปิดเลยเนี่ยอ่ะคือ
ยิงได้ไกลอย่างอ่ะ
skill เนี่ยมันจะเพิ่มแบบความวิ่งเร็วของเรานะแต่ก็เอ้ยชิบหายแล้วไม่ได้ปืน
โอเคเต็มเลย
ชิบหายแล้วมันได้ปืนเขาดู ปรึ๊ด
อะไรวะน่ะ
มันได้ปืนก่อนนะครับผม ลงมาถึงเพื่อนเราหายไปสองแล้วนะ จบจัดมันบินถึงแล้วมันเราบินไม่ถึงวะ เฮ้ยมันลงหลายตีเนี่ย พวกลงกันหลายตี้ เหมือนมันจะโดนฝั่งโน้นยิงนะ เฮ้ย ไอ้บ้าเฮ้ยเอาโดนลัดอีกคนละตี้กันเหรอวะสแนป อืมไม่มีไอวอลเขาดูขอเธอเลือกก่อนละกัน อุตส่าห์สแนปมันได้ โอเคยังได้อยู่ ยังรอดอยู่ คือรอบนี้เราเจอแรงแกนนะครับ คือที่ไม่เห็นชุดศัตรูเพราะว่าผมไม่โหลดทรัพยากรเด้อบอกไว้ก่อน <laughs> โอเคก็ดูเมื่อกี้เราก็แบบเคลียร์วงฟ้าเสร็จแล้วนะเดี๋ยวผมจะย้ายมือออกไปละ
ไปไหนเอ่ย
ทุกคนก็สังเกตเวลาที่แบบผมเปิด ALOK ดีๆคือมันแบบเอฟเฟกต์แบบมันล้นแบบบังจอจัดเลยนะ สำหรับใครที่จะสุ่มก็ลองคิดดูใหม่นะผมสำหรับราคา หนึ่งพัน เพชรเนี่ยคุ้มไหม แต่ถ้าใครที่ไม่ได้ใช้ก็ไม่คุ้มหรอก อยากให้มันมีแบบ skill สกายเลอร์แบบเท่ๆเนาะ
อ๋อ
ไม่เหมือนมันจะมาแล้วปะสกายเลอร์พุ่งเป็นหิมะน้ำแข็งอะหรือว่ายังไม่มา
ไม่รู้ว่ามีมีแต่จะกินไอ้ที่ว่ามันแจกอะเจ็ดปีอะสวยอยู่นะ
อ๋อแสดงว่าผมจำผิดน่าไปจำที่เซิร์ฟนอกนะคอนโดเซิร์ฟไทยยังไม่เข้านะผมเซิร์ฟนอกมีโซเนียด้วยเซิร์ฟนอกอะโซเนียแบบเป็นไอ้นี่มันฮิตกันไง เป็นแบบว่าอ่ากาแล็กซี่นะผม เป็นแนวแบบจักรวาลนิดนึง
ผมว่ามันซื้อซื้อเก็บไว้ได้นะอนาคตมารอบหลังอาจจะแพงกว่านี้
เออก็จริงเฮ้ยมีคนยิงมีคนยิงน้องมีคนโหลด airdrop ด้วย เฮ้ยในเมืองมันสู้กันอยู่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราแป๊บนึงผมเอาเครื่องดีดก่อนเพื่อเล่น
โอ้เยอะเยอะเยอะ มันไล่พี่ละ อ่ะแล้วพี่มาคนเดียว
ได้ไหมพี่ กำลังไปพี่
พี่จุกอยู่พี่จุกอยู่
ผมมาแล้ว ไหนพี่ผมไม่เห็นใครเลย
ระวังมันอยู่โซนร้านตู้ชุบไปแหละระวังสองสามตัว มามามาพี่มาแล้วพี่มาแล้วน้องเฮ้ยข้างในมันโดนโดน อืมปล่อยเป็ดเขาดูปล่อยเป็ด อุ้ยไม่ตายว่ะแหลก สวยสวย อยู่ตรงไหนอีกเอ่ย
เจ็บแล้วพี่
เฮ้ยนี่ไงโหยิงขาเฮ้ยมันชูเพื่อนมันเกิดมาใหม่เนาะ เฮ้ยข้างหลังเข้า
ตัวตัวใหม่เข้าพี่
เดี๋ยวไปชุบพี่ชุบเพื่อนเองพี่ชุบเพื่อนเอง ดาวดาวดาว ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่ มีตัวชีพี่ตัวหนึ่งอ่ะ อุ้ยโอ้โหโดนกระทะมันน้องใต้เท้าเลย ไอตัวเมื่อกี้คือแบบเหลี่ยมเตอะเลยอะคือแบบมันลากเราไปคือเราก็ยิงมันไม่โดนเอ้ยเท้าขึ้นเต้ยเท้าขึ้น เนี่ยไอตีนี่ไหนยังไม่หมดเนี่ยประเด็นน่ะ อ้าวเจ็บขาแล้วน่ะไอ้หนุ่ม ยิงอย่างนี้เจ็บขาได้เต้ยเต้ยเดี๋ยวเต้ยเพิ่งพันเลือดนะพี่จะลองปล่อยเป็ดเต้ยลองมาเก็บเป็ดดิว่ามันเลือดขึ้นเท่าไหร่วิ่งมาเก็บดิเดี๋ยวคดูจะลองปล่อยเป็ดนะครับ
ได้ได้
นี่ขึ้นมาอะไรอ๋อมันค่อยๆฮิว อ๋อฮิวขึ้นทีละนิดน่าประมาณตัวละห้าตัวละสิบป่ะ
อ๋ออ๋อไม่ไม่ไม่มัน
เฮ้ยเท้าขึ้น
มันขึ้นยกทีมเลยพี่พี่โย
เอาเหรอบัฟทั้งทีมเลยเหรอ
ใช่ครับ แบบจะไม่จำเป็นต้องอยู่ใกล้ๆด้วยก็ได้มั้ง เอ้ย
มันมันมีมากกว่าหนึ่ง
ต้อง ไปไปหรือเปล่า อุ้ยมีตัวไกลอีก
ตัวไกลมาด้วยเหรอ
Unstoppable.
เฮ้ยเราเจอหอยสังแล้วเนี่ย เอาเพื่อนมันขี่รถหนีตีตีตีนี้ขี่รถหนี
รถระเบิดเหรอพี่
นั่นนึงโอเคพี่เปลี่ยนปืนก่อน ไปไปคนนี่เปิด speed ครับผมวิ่งเร็ว โอ้เอฟเฟกต์แบบตะการตาเกิน
Resources here.
ดาวดาวดาวตู้ดาวไอ้ตรงต้นไม้ดาว
Rampage.
โอเค เมืองนี้มันแบบมากันบ่อยเหลือเกินวะมันเมืองยอดฮิตเหรอ <laughs> ฮิตจัดไหนตาล่าเราตายเหรอเราล่าติดในเมืองนี่เหรอเฮ้ยมีคนดีดมาตรงพี่น้อง อยู่บนหัวเลย หืมไอ้หนุ่ม กระโดดงัดหัว
ดาวดาวพี่
หืมสวย
เฮ้ย
ชุบได้ชุบได้ ชุบเพื่อนได้ชุบเพื่อนได้ โอเค เดี๋ยวผมลืมเก็บซองสามเลยว่ะตอนนี้มีซองสาม
อ๋อ โอ้ย
อ่า เดี๋ยวไปซื้อตาล่าต่อเขาดู
Thanks.
ถ้าสมมติว่าทุกคนเปิดโบสถ์ในบ้านนะภาพมันจะเป็นอย่างนี้แหละเขาดูดูดิคือแบบ แหลกเองอะ
เท้าขึ้นพี่โอ
โอเคเห็นละ คือศัตรูมันโอ้โห เองก็เกินไป เองก็จะเข้ามาชุบเพื่อนอย่างนี้เลยเหรอคิดว่าพี่ไม่เห็นหรือยังไงวะฮะ
Hitless mission accepted.
โอเคมีคนอยู่นู้นคนดูเดี๋ยวจะลองซื้อประตูวาร์ปแล้วกันครับ คือแบบเวลาในบ้านน่ะเปิดมาคือผมแหลกเองใครโทรศัพท์เครื่องไม่แรงแนะนำว่าอย่าเล่นนะครับ skill นี้ skin นี้นี่ แหลกจัด มันเหมือนมันโดนไล่ยิงอยู่อ่ะ
เฮ้ยรถมา
เฮ้ยมีคนยิงพี่น้อง
Skill on cooldown.
โอเค
Hitless mission accepted.
ชุบได้ปะพี่ตั้งบอกไปละเฮ้ยมันเปิดหมี
หลังดาวหลังดาว
ได้ปะได้ไหม ต้นไม้ยังอยู่ต้นไม้ยังอยู่ระวังนะ
แต่ผม
หลังไอ้หลังไอ้เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวพี่เปิดประตูวับไปข้างหลังมันให้
วางประตูวาร์ปแล้ว
หลังคาบ้านพี่หลังคาบ้าน โอ้ยไม่มีใครตามนะพี่โอ
โอเค มะนาวมะนาว
หลังคาบ้านพี่หน้าน้ำมีนะหลังเนี้ยไม่รู้ลงยัง
โอ้ยแหลกเพราะเกมไม่พอยังไม่แหลกเพราะ skill เหรอวะเนี่ยไม่ไหวนะไม่ไหวนะ คือเก็บเป็ดคนเดียวมันขึ้นทั้งทีมเลยเหรอไอพี่ลองเก็บเป็ดเตงได้ป่าวะเขาดู
ใช่พี่แต่ไม่แน่ใจอ่ะว่ามันต้องอยู่ในระยะเท่าไหร่
ไหน อ่ะทำไมพี่เก็บเป็ดไม่ได้วะเนี่ยพี่เก็บเป็ดไม่ได้สรุป <laughs> skill น่ารักจัด พี่มาเติมแล้วเต้ยมาโอ้เยอะเยอะเยอะ
เยอะเยอะเยอะพี่เยอะสองตัวสองตัวสามตัว อ้าว เอ็ม เจ็ดเก้า เลยพี่
ดาวหนึ่ง
สวยพี่
สวยสวยเล่นเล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 ย
สองเมตรสองเมตร
เฮ้ยอย่าตายผู้หญิงตัวตาย หมดตี้หมดตี้เข้าวงเข้าวง เฮ้ยเพื่อนตายว่ะ
ผมมีเครื่องเดียวผมมีเครื่องเดียวผมมีเครื่องเดียว
โอเคโอเคใครไม่มีก็เข้าก่อนละกันนะ
หายละติดต้นไม้
เอ็งหนีไปไหนอะโหลน้องเราอยู่ตรงนี้อ้าวแล้วทำไมตาล่ายังไม่ตายอ่ะ
มันอยู่น่าอยู่บนกังหันพี่
มารับเพื่อนก่อน อ๋อนี่อยู่ซ้ายมือ
Need equipment.
นี่เขาโดนวิ่งเร็วมากเลยเวลาเปิดเอล็อก cooldown เร็วด้วย ฮัลโหลเอ็งดีหนีทำไมเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ข้างว่างหน้าข้างพี่เลย ตาล่าอยู่บนป้ายเปล่าวะ
ไหน นู่นบนนู่นนู่น
Help me!
โอ้
บนไหน
บนไอ้บนกังหันนะบนหัวพี่อ่ะ
นี่ไงตาล่าอยู่ข้างบน เออเปลี่ยนละ โอ้โห
อุ้ยพี่โทษเกือบตายละ
พี่ไปหาไม่ได้เนี่ย
มาได้นะพี่
มีตัวดักซ้ายพี่ด้วยเราต้องเคลียร์ตัวข้างล่างก่อนตัวข้างบนอย่าเพิ่งไปสนใจมันก็ได้นะ
มาไม่ได้หรอ ไหวเลยพี่ตัวข้างบนหน้าไม่มีของหรอก
เออในบ้านชุบฝั่งนู้นมี
โอ้
เนี่ยหน้าพี่ตัวหนึ่งตรงบ้านนี้บ้านไม้บ้านไม้ อยู่ปะวะหรือว่าลงไปแล้วไม่รู้นะ อ๋ออุ้ย ไอ้บ้าเฮ้ย
ตัวไกลจะดาวพี่มา
ช่วยพี่หน่อยช่วยพี่หน่อยพี่ม้วนอยู่พี่ม้วนเป็ด โอเค เกือบตาย แล้วเมื่อกี้มันมีเสียงเป็ดจากไหนอะเนาะมันมีเสียงเอ็กเอ็กด้วยวะ หรือว่าเสียงเอเอแปะมาหรือเปล่าวะ
ไอเอ็กเอ็มแปด เอ็กเอ็มแปดกันไง
บนบ้านดาวบนบ้านดาว
โอ้ย
Need equipment.
เพื่อนตายคนหนึ่ง
โอ้ย โดนลัดหมดเลย
บนบ้านชุบตัวเองได้ไหมน่ะ เฮ้ยหลังยิงเรา
Killing spree!
ตรงไหนวะ
ลองศาลา ศาลาพักใจพี่อะ
มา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 เปิด speed เลยละกัน ปานวาลี
โอ้ไอ้วอล หายละ
สวยน้อง
เล่นจนไอ้วอลหมด
อ่ะยังไม่ดาวเหรอพี่นึกว่าดาวแล้วตัวนี้มันเป็นลิง เราจะเข้าใจคนละตัวกันเหรอวะเนี่ยสวยสวยดาวเต้ยอยู่กับเพื่อนตัวหนึ่งตัวสุดท้าย
โอ้ย
เพื่อนโดนยิงอยู่สวยโอ้โห
ดูดิ
ตายแบบ <laughs> ก็ลองไปพิจารณากันดูนะผมสำหรับใครที่อยากใช้ skill skin ของ ALOK นะพี่คิดดูใหม่ถ้าเครื่องไม่แรงอ่ะ